หนี้สินรุมเร้าจัดการความเครียดก่อนเป็นซึมเศร้า บางคนโดนมิจฉาชีพ บางคนไปกู้เงินจากหลักหมื่น ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหลักแสน คือแล้วก็เครียดแล้วทางมิจฉาชีพก็จี้บี้มายาวถึงครอบครัว เครียดนอนไม่หลับเป็นซึมเศร้า อันเนี้ยเห็นเข้ามา 2-3 เคส นอกจากมิจฉาชีพแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องเคสหนี้สินทั่วๆไปด้วยเหมือนกัน ถามว่าหนี้สินน่ะมันก็ต้องใช้ อันเนี้ยชื่นชมสำหรับคนที่รู้สึกว่าเป็นซึมเศร้าเพราะว่าหนี้สิน เพราะว่าเขาอะไม่ได้อยากจะหนี เขาอะยังอยากจะรับผิดชอบ เขาก็เลยจะต้องเครียดเพื่อที่จะหาเงินไปคืนเขา อันนี้ต้องชื่นชมเลยความรับผิดชอบ แยกความคิดเป็น2กล่อง สิ่งที่เราต้องทำทันทีมันต้องมีอะไรบ้าง list ออกมาเลย 1 2 3 4 5 คุยกับเจ้าหนี้นะว่าต้องเป็นยังไง เราไม่หนีนะ แต่กำลังจะหาหนทางอยู่นะ กับ2อาจจะคุยกับธนาคาร ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ว่าเป็นยังไงบ้าง ลุยเข้าไปสู้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำด่วนเลย กับอีกอันนึงคือสิ่งที่รอได้ เช่น ถ้าเรามีหนี้หลายๆคน คนไหนที่มันจะต้องด่วน คนไหนที่ต้องไม่ด่วน แยก prioritize ลงมา แล้วมันค่อยๆซอยออกมา แล้วก็บอกกับตัวเองเลยค่ะว่า เพราะว่าคนที่เป็นหนี้มันไม่ได้นั่งเป็นหนี้ทั้งวัน ตัวเองจะต้องออกไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลลูก บอกกับตัวเองเลยค่ะว่า ฉันจะทุกข์ใจเรื่องหนี้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยสัก 30 นาที อย่าคิดคิดเลย คิดให้สมองระเบิดเลย ตั้งเวลานาฬิกาปลุกเลย เอาละนะ เริ่มเครียดเลย กดนาฬิกา จับเวลา 30 นาที อยากเครียดอะไรเครียดไปเลย เครียดให้เต็มที่ พอนาฬิกาเตือน 30 นาทีแล้ว ขอให้หยุด พาตัวเองกลับมาให้หยุด แล้วก็ไปทำกิจวัตรทั่วๆไป เพราะไม่งั้นคุณเครียดด้วยเรื่องหนี้ แล้วคุณก็ต้องทำกิจวัตรประจำวันที่คุณต้องทำด้วย มันผสมผสานกัน แล้วจะเอาสมองที่ไหนพัก แล้วจะเอาความรีแลกซ์ตรงไหนมา เครียดได้ตั้งเวลาให้ตัวเองเครียดต่อวัน แต่หลุดจาก 30 นาทีแล้วพยายาม control ตัวเองอ่ะไม่ให้ลากออกไปด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยความเครียดลากออกไปด้วย คุณจัดการชีวิตประจำวันคุณไม่ได้แล้วมันจะพาคุณถึงซึมเศร้า